กลัวตลาดหุ้นจะเป็นขาลงแต่ไม่อยากขายหุ้นออกมาทำอย่างไรดี คลิปนี้มาคุยกันครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกโอกาสในการทำกำไร
สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามพี่ๆนักลงทุนนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่าถือหุ้นอยู่เต็มพอร์ตเลยนะครับแต่ว่ากลัวว่าตลาดจะปรับตัวเป็นขาลง ทีนี้นะครับเราจะมีวิธีป้องกันความเสี่ยง หรือว่ามีวิธีในการทำกำไรในตลาดขาลงอย่างไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาแชร์สิ่งที่ผมใช้จริงๆนะครับในตลาด TFEX นะครับนั่นก็คือการเทรดออปชันนั่นเอง มาเริ่มจากคำถามแรกก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องหาวิธีป้องกันความเสี่ยงในตลาดขาลงนะครับโดยปกติแล้วนะครับสำหรับผมนะครับที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะแบ่งพอร์ตออกเป็น สอง พอร์ตหลักๆนะครับนั่นก็คือพอร์ตที่ผมใช้ถือยาวนะครับกับพอร์ตที่ผมใช้เก็งกำไรเล่นสั้นหรือว่า day trade นั่นเอง โดยพอร์ตที่ผมเล่นสั้นหรือว่า day trade เนี่ยตรงเนี้ยผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องป้องกันความเสี่ยงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเทรดในลักษณะของการจบในวันหรือว่าจบในสัปดาห์นะครับแต่ว่าอีกพอร์ตนึงเนี่ยที่มีลักษณะของการถือยาวหรือว่าสะสมหุ้นในระยะยาวเนี่ยตรงนี้นะครับผมจำเป็นที่จะต้องมีการป้องกันความเสี่ยงนะครับโดยใช้ตราสารอนุพันธ์นะครับหรือว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมก็ใช้เครื่องมือในตลาด TFEX นะครับที่มีชื่อเรียกว่า Option นะครับกับ Future ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายภาพรวมของตลาดหุ้นไทยให้นักลงทุนเข้าใจกันก่อนนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ตลาดนะครับ ตลาดแรกเนี่ยนั่นก็คือ Set Index นะครับหรือว่าตลาดที่เราไว้ใช้ซื้อขายเก็งกำไรหุ้นกันแบบปกตินั่นเอง กับอีกตลาดหนึ่งนะครับนั่นก็คือตลาด TFEX นะครับตลาดที่เราเอาไว้ใช้เก็งกำไรในสินค้าที่มีชื่อเรียกว่า Future กับ Option นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่การใช้เครื่องมือในตลาด TFEX ในการทำกำไรในตลาดขาลงนะครับ โดยในตลาด TFEX นะครับเครื่องมือที่เราจะใช้เทรดเพื่อทำกำไรในทิศทางขาลงนะครับนั่นก็คือ Future และ Option เรามาทำความรู้จักกับ Future กันก่อนนะครับโดยในส่วนของ Future นะครับนั่นก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับดัชนี set ห้าสิบ นั่นเอง set ห้าสิบ นะครับนั่นก็คือดัชนีที่อ้างอิงจากหุ้น ห้าสิบ ตัวแรกนะครับในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วนำมาผูกกันนะครับเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งในส่วนนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้ทั้งฝั่ง long นะครับนั่นก็คือการมองว่าตลาดจะมีทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือฝั่ง short นะครับนั่นก็คือการมองว่าตลาดเนี่ยจะมีทิศทางเป็นขาลงนั่นเอง แปลว่านะครับถ้าหากว่าเรามีความกังวลว่าตลาดจะเป็นขาลงเนี่ยเราอาจจะทำการเปิด short นะครับหรือว่าทำการ short future นั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็มักจะเรียกกันติดปากนะครับว่า long TFEX short TFEX ซึ่งตรงนี้ก็ให้เข้าใจกันนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราหมายถึงมา short future หรือว่า long future ในตลาด TFEX นั่นเอง ซึ่งถ้าหากเราทำการเปิด position short นะครับในกรณีที่ตลาดเป็นขาลงเนี่ยพอร์ตในตลาดหุ้นของเรานะครับอาจจะมีการปรับตัวลดลงถูกไหมฮะแต่ว่าในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยหรือว่าในตลาด TFEX ของเราเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับแปลว่านะครับเราสามารถนำกำไรในส่วนนี้นะครับมาซื้อหุ้นเพิ่มได้นะครับในกรณีที่หุ้นมีการปรับตัวลดลงนั่นเอง กับอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับหรือว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยอาจจะมีคนที่ยังเทรดกันไม่ค่อยเยอะนะครับนั่นก็คือ option นะครับโดย option นะครับเป็นเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าหากว่านักลงทุนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้นะครับโดย option ที่เทรดเนี่ยนั่นก็คือ option ที่มีการอ้างอิงกับตัวฟิวเจอร์อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมและภาพนี้นะครับก็คือภาพของตารางราคา option ในตลาดจริงนะครับโดยฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่งที่เรียกว่า call option นะครับนั่นก็คือฝั่งที่มองว่าตลาดจะขึ้นนะครับกับฝั่งขวานะครับนั่นก็คือฝั่งที่เรียกว่า put option นะครับนั่นก็คือฝั่งที่นักลงทุนเนี่ยมองว่าตลาดจะลงและสุดท้ายก็คือ strike price นะครับว่านักลงทุนเนี่ยต้องการที่จะทำการ long put option ใน strike price ไหนหรือว่าต้องการที่จะทำการ long call option ใน strike price ไหนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างในฝั่งของทิศทางขาลงนะครับว่าถ้าหากว่านักลงทุนมองว่าตลาดจะปรับตัวเป็นขาลงนะครับก็สามารถที่จะทำการ long put option นะครับหรือว่าทำการซื้อ put option นั่นเองแปลว่าถ้าหากว่าตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับราคา put option ตรงนี้นะครับก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองแต่ความยากของตลาด option นะครับนั่นก็คือการที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับว่า strike price ไหนนะครับที่สามารถที่จะทำการเข้าไป long หรือเข้าไปซื้อได้นะครับหรือว่า strike price ไหนเนี่ยที่เหมาะที่จะทำการ short นะครับหรือว่าเหมาะที่จะเข้าไปเก็งกำไรนะครับว่าพรีเมียมตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความซับซ้อนที่นักลงทุนต้องเข้าใจเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของค่าพรีเมียมนะครับว่าค่าพรีเมียมเนี่ยค่าไหนนะครับที่จะเหมาะสมนะครับกับความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับเช่นถ้าหากว่าเรา long put ใน strike นี้ไปเนี่ยแต่ว่าค่าความผันผวนของในตลาดเนี่ยไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยราคาในส่วนนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากนะครับหรือว่านักลงทุนอาจจะมีโอกาสที่จะขาดทุนเลยก็ได้นะครับโดยรายละเอียดในส่วนนี้นะครับค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจที่ค่อนข้างมากนะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในตลาดหุ้นมากว่า แปด ปีแล้วนะครับทำให้ผมเห็นนะครับถึงประโยชน์ของการใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับในการป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟิวเจอร์ก็ดีหรือว่าการใช้ออปชันก็ดีนะครับผมโดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับผมก็จะมีคลาสฟรีนะครับที่พูดร่วมกับพี่ๆในกลุ่มออปชันนะครับรวมถึงคนที่เป็นอาจารย์ของผมนะครับในตลาดออปชันซึ่งในส่วนนี้นะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ทั้งหมดเลยนะครับโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าหากว่านักลงทุนสนใจที่จะเข้าร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ฟังความรู้ดีๆจากพี่ๆที่มีประสบการณ์แบบนี้ร่วมกันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามนะครับกดไลค์ไว้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถที่จะทักมาสอบถามผมนะครับพูดคุยกับผมผ่านทาง ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ทำให้เพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ทุกคนนะครับเห็นประโยชน์ของการใช้เครื่องมือที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในตลาดนะครับผมโดยรายละเอียดเนี่ยก็หวังว่าเราจะไปเจอกันในคลาสฟรีนี้นะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในคลิปนี้แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ